โอเคมา COFFIN Mall อะไรคือมันเป็นร้านขายโลงศพอะใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านขายโลงศพเขามีดิวโดนขวา
นี่มันโทรศัพท์ ดิวดูบ้าน
เฮ้ยใช่เหรอ อุ้ย
WSD Move เอ้ยเชี่ยโอ้โหเฟิร์นมาขับรถเลยนะ โอ้เร่งด้วยเร่งได้ด้วย
อุ้ยฉันมีเลี้ยวซ้ายฉันเลี้ยวซ้าย
โอ้ย
ฉันเลี้ยวซ้ายฉันเลี้ยวซ้าย
โอ้ย
ฉันเลี้ยว อุ้ย ไอวอทโทสไอโชปาร์คไอคอน
ฉัน ต้อง จอดอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าเนี่ย โอ้โหมึงจอดงี้เลยโอ้โหเก่งจังวะ
เอ๊ะ รถฉัน
ไม่ค่า เหงย จอดเก่ง
จอดอยู่ข้างหน้านี่คือ อ๋อ front door ประตูล็อกเอา
ไม่จอดเลย ไม่ต้องกลัวเลย
ESC resume return เมาส์มันหันช้าไงไม่รู้ฮะ
เนี่ย เมาส์มันอะไรเมาส์มันอะไร
เดี๋ยวแล้วนี่ไม่ใช่ข้างหน้าเหรอ
ไม่ใช่อ่ะนี่รถนายเนี่ยอุ้ย
ต้องฟังได้ด้วย
เกมดีนะ
เดินช้าจังเลย
ไม่ได้พังมันแค่ตัด วิ่งดิวิ่ง โอ๊ะ หนักจัดไอ้เหี้ย
ล็อกอ่ะ
ล็อก อืม แล้วมึงถอยหลังเร็วขนาดได้ไง
บอกให้จอดข้างหน้า ว้าว
จอดข้างหน้าคือจอดข้างหน้าจอดถนนเนี่ย
เกมผีที่ขับรถได้ก็หนุกดีครับอย่างเงี้ย
อุ้ย
เฮ้ยมีทางไป
ทางรถไฟเนี่ย
โอ้ย
มึงง่ายตายขนาดเราเลย
ตัวเอกเรามันเท่ไหม ห้องน้ำผู้หญิงยังไม่จำเป็นต้องเข้าตอนนี้หมายความว่าไงเนี่ย ห้องบอส
ทำไมต้องจำเป็น
อืม
แสดงว่าตัวเอกเป็นผู้หญิง บันไดฮ่อ
อาจจะเป็นผู้ชายก็เป็น LGBT
I think my post on the other side post คืออะไร my post
หนาวอ่ะ เนี่ย มีอะไรมีนั่นด้วย
เดินช้างี้ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง โห
โอ้หยิบไปด้วยนี่ด้วย
โห นี่คือพลัง ของตัวเอกนะครับ ชนไปก็
อะไรอ่ะ
ดูดิ
ล้อมึงลื่นยังไงมันโอ้โห
โอ้โห
มึงลื่นยังไง
มันลื่นจังวะ
แก๊สแก๊สแก๊ส
ลื่นเลย อุ้ย อ้าว ได้แหละ
เอ้า แค่กดเฉยๆเอง
เสียง
เกลียดจังเลยตัวเอกวิ่งไม่ได้เนี่ย
แต่นี่วิ่งได้นะวิ่งเร็วเลย
เร็วกว่าอีกคน ฮะ นี่มันรถ
เป็นคุณมิลลี่นี่ไงรถขายในห้างไง โอ้ยรถนี่ดีหมดเลย
โปรโมชั่น
นี่อะไรอะ
แปลกจัง ของแบบนี้มันไม่น่าจะไปอยู่นี่นี่
อยู่แล้วอ่ะ
โปรโมชั่น ขายรถ The Final Ride การที่มันเดินช้ามันเหมือนมันจะ
โปรโมชั่น
หรือจะบอกว่า ไม่มีตัวอะไรมาไล่อาจจะแต่สุดท้ายแต่ก็มี
อืม
เคยเจอประมาณว่าเอ้ยเราต้องเดินทั้งเกมเลยนะแต่พอช่วงไล่ดันวิ่งได้เฉยเลยไม่เข้าใจ
อยู่ได้ก็วิ่งเป็นเนี่ย
อยู่ดีก็เรียนรู้ที่จะวิ่งอะ
โอ้โหปกติไม่เคยวิ่งก่อนในชีวิตนี้ เฮ้ยตัวเหี้ย แมวมีเมีย
อ๋อ Far better than a guard dog ดีกว่าหมาอีกเหรอ เฝ้าได้ดีกว่าหมาอีก
เฮ้ย
แมวมีม ดูวนรอบๆกัน อันนั้นสีแดงน่าจะเปิดได้มั้ง แต่ไม่รู้ว่าเปิดอะไรเหมือนกันกดไปก่อน
เปิดแล้วมันเนี่ย เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเปิดไฟเป็นด้วย
อ๋อคลิกขวาเปิดไฟไม่พอกัน
อืม
อาจจะมีวิ่งก็ได้วิ่งแอบกด F นะวิ่งกดวิ่ง อุ้ยจูเนียร์
กว้างจังเลยเฮ้ยใครเล่นอะไรอะ
อะไรวะ จูเนียร์เล่นลิมบัสคอมพานี
The fuck นี่คือ
ตัวกูเตี้ยขนาดไหนวะเนี่ย
นี่คือแผนที่นะ
ลิมบัสหรือว่าอะไรวะเฮีย
อุ้ย
เว้นซัด
ว้าว
ซัด
ท่อน้ำสงสัยฮะไอ้ท่อระบายอากาศสงสัย
อ๋อนี่คือ ประตูหน้าจริงๆเราควรจะมาตรงนี้แต่ว่า มันเปิดไม่ได้ เราก็เลยมาอีกฝั่งหนึ่งแทน
เลย ใช่ไหม
ลอง เรามาจากทางขวามั้งว่ามีน้ำพุด้วย
อุ้ยน้ำผู้สงสัยฮะ อุ้ยเดี๋ยวกลัวอุ้ยกระโดด
ฝั่งนั้นรถยังไม่มีอะไรเลย
ขอโอ้โห
เออ
แต่จูเนียร์กลัว
ไม่หรอก
อุ้ย ในเล่นรีโมทเพลย์ดูดิเล่น ในเล่นแบบ ไอ้พาเทกับนั่นดิเดอะเฮาส์เดอะเดอะ
เอา เออวะเนาะ
เฮาส์เดอะ
แล้วมันจะเล่นยังไงกัน
เออ
<laughs> ควบคุมก็ควบคุมด้วยเมาส์ไม่ได้อีกดีป่าวะ
มีเมาส์แล้วก็มีแบบคนเล่นคีย์บอร์ดอะแอปแป้นทางขวา
อ๋อ
อุ้ย
ควบคุมอ๋อ Phone come first จะออกไปดูอีกประตูนึงก็ไม่ได้ นี่มันหน้าเมนูนี่
ไม้ฮีโร่
Real Night and Cool Night อ๋อ ของดียามค่ำคืน มอนิเตอร์นี้ดูไม่ได้
นี่ของคืนกรรมทำดี
Nothing to see ไม่มีอะไรน่าสนใจ โหก็แหงดิ สีจอดูกล้องเดียวบ้า
Hey, kid, first day on the job, huh?
เอา ออเดอร์บลอส
อันนี้เป็นอะไรวะ
Better have the stones for security work.
ออนแลนเทิร์น เฟแลนเทิ ร์น
The guys before you quit, big babies.
อ่าฮะ
Hopefully you're less scared of the dark than they were.
เปิด 24 ชั่วโมง
บอกว่าเล่นเหมือน Final Fantasy
Anyways, you're expected to go around the mall hitting switches around your patrol, so I know you're not slacking.
เหมือนหรอมั้ง
อือฮึ
You should be thankful you get paid for circling an empty mall.
วันน้ำเดินไม่ได้ ด้วย ก็ไม่ใช่ภาคล่าสุด
Oh, and one more thing. Make sure you keep the property intact. You want to get paid, right?
มันก็เสียงกระตุกไงนะ
โอเฮนไฮม์
Well, anything you decide to destroy is coming right out of your check, kid.
เย ซู
เฮ้ยจูเนียร์ไปจูเนียร์ต้องแปลจูเนียร์ต้องแปล
เฮีย
หัวหน้านี่แย่มากถือใส่ ตื่นเต้นเกินกว่าที่จะนั่ง What the f คือเราต้องไปกดเช็ค There are keypad on the entrance and corner of the mall อ๋อ ไอ้ปุ่มที่เราไปกด เราต้องไปกดทั้งหมดเลย ห้องน้ำผู้ชายไม่จำเป็นต้องเข้าตอนนี้
ฮะ
อ๋อ ก็คือยังไม่ปวดนั่นแหละ เดี๋ยวมันน่าจะมี objective ขึ้นมาบอกกันมั้ง โอเคเราต้องกดอันนี้ให้หมด อยู่ตรงมุมแล้วก็ตรงทางออก อารมณ์เหมือนแบบเราเดินยามอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ต้องกดให้หมด ทางนี้ไม่มีอะไรให้กด อยู่ตรงมุม ตรงนี้รู้แล้วว่าตรงมุมคือตรงไหนอะไรยังไง มันน่าจะกดไปสัก 2-3 จุดแล้ว อ่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้กด เรียบร้อย มีตรงทางเข้าด้วยเหรอ อ๋อ ตรงนี้ไง แต่ Game ไฟล์มัน ไม่ใหญ่มากนะ ประมาณ100 เมกเอง ไม่ถึงกิกเลย ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง The file pad around the tent เฮ้ย ตรงนี้เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ ใครมาปิดเนี่ย มั่วจริง เปิดได้ไหม อ๋อมันกันไม่ให้เราโกงหรือเปล่า แบบปรากฏทั้งหมดก่อนแล้วค่อยไปคุยกับบอสอะไรเงี้ย เดี๋ยวสคริปต์ผิดพลาดอีก เฮ้ย ไม่ตายสิ โอ้ เสร็จปุ๊บบอสโทรมาหาปั๊บเลยนะสงสัยคอยดูเราเป็นอย่างดี เนื่องจากวันนี้เป็นวันทำงานวันแรกของผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงไม่รู้ รู้แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรก What the f กดไฟฉาย บ้าเอ้ย ไฟดับ นี่ไม่ใช่เวลามากิน เสียแล้วพังแล้ว กลัวเกินไปที่จะนั่งอยู่คนเดียวในที่มืด วิ่งได้แล้วนั่นไง
ไปเลย
เฮ้ยแมวหายไปไหน ตัวเองเป็นผู้หญิงฮะ โอ้วิ่งมี stamina อีก
อุ้ย เป็นไงวิ่งได้แล้ว
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
เสียเปรียบเลย อุ้ยน่ากลัวเหี้ยโอ้กูเลยกลัวโอ้โหไม่ยิงปืนแล้ว
เออ อะไรวะเนี่ยกูต้องทำอะไรเนี่ย
เนี่ย
อืม
เพราะว่าเกมแม่งไม่น่ากลัวละ รถเนี่ยน่ากลัวไอ้เหี้ยโอ้โห
เงา
<laughs>
มึงดิฟเลยเหี้ย
แก๊สแก๊ส
มึงยิง
พังดิ
แก๊ส
เลเซอร์ด้วย
เออ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยดูที่อะไรเนี่ย
เอ้า เออพังซะ
แม่งเดจาวูไอ้เหี้ย
มันจะพังได้วะเนี่ยลักษณะ
ไม่รู้อะ
โอ้โหไม่ดิฟได้หรอ
เออเอาดิ
ดิฟไอ้เหี้ย
กระโดดได้ด้วย
เออ
พังได้ปะเนี่ย ไม่รู้อะ
ไม่อะลักษณะ
ไปละ
ไปก่อน น่าจะดิฟสักพัก เร็วหนีเร็วโอ้โห
เฮ้ยโอ้
อุ้ยโอ้โห
เชี่ยแล้ววะเนี่ย
วิ่งดิฟด้วยเหี้ยน่ากลัวใช่ไหมอุ้ย
Holy fuck ไปแล้วเชี่ยไปอยู่แล้ว
เร็วเร็ว
ล็อกล็อกเหรอ ไม่จำเป็นต้องเข้าตอนนี้
ลาก่อน
เห็นไรแย่จำเป็นไรสัตว์
อ๋อ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
จะเข้ามาข้างในให้ได้ใช่ไหม
เดี๋ยว
อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยถือไปวิ่งไปไม่ได้ด้วย
มันหนักไงเหี้ย
เออมึง
โง่ใช่ไหม
เอาวันไทยกันได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอ
เร็วเร็ว
ไปโยนได้ด้วย
แม่งมันชิปไอ้เหี้ย
เฮ้ย ทีเดียวตาย
เสียงใครทำไมพี่
แมวหาย โอเค รู้แล้วรู้ละ
เกมนี้เยอะวะเนี่ย
โอ้โห
แต่ก็
อะไรกันอะ
ว่าแต่แล้ว
ฮะ ต้องหาทางออกไปจากที่นี่
ต้องวิ่ง ให้ไวเลย
มาแล้วมาแล้ว
เกมแม่ง
เฮ้ย
เกมอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้เหรอ อ๋อ
เออวะ
โอเค
โอ้ถ้าเข้ามาได้นี่ถ้าเข้ามาได้ รอบแรกแล้ว
โอ้
ไม่ทำอะไรวะเนี่ย
ยัง ชนดิ เฮ้ยอย่าหลบหน้า เครื่องไม่แรงยัง ไป
คนดีโยนเอาโยนเอาเลย
เออ
แม่งดิฟเก่งที่ว่า
<laughs> ดิฟด้วยมึง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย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 
เฮ้ย
หืม มาดิ
ล่อมันล่อมัน
โอ้
กระโดดได้ไหมเนี่ยไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยตายไงเหี้ย
ติด
ไปเร็วไปเร็วมือหันหลัง เออ
อ๋อ
อ้าวไม่มีคาสีด้วย
เอาเฮ้ยรถกู
อุ้ยจะบอกนะว่ามันจะโอ้โห
เอาเชี่ยเฮ้ย แม่งเอ้ยไม่น่าสนไปจอดนู่นเลย
รถไม่จอดไกลด้วย
โอ้
เออ
ยยา
อยู่หลังอยู่ข้างหลัง อ่ะบอกมัน
มา
พวกมัน
เฮ้ย เอ้ย ไปไป ไปแล้ว เอา ชิป ไปไงเนี่ย
พวกมันเหรออะไรวะ มัน
โอ้โห
รถเหรอ
โอ้ย
เกมอะไรวะเนี่ย มึงเออ
อะไรวะเนี่ย
เกมอะไร
เก็บอะไรดีอ่ะ อีดี
โอ้ยชิต
โอ้โห
โอ้โห
กูเริ่มกลัวอะไรเงี้ยอุ้ยมันไหม้มันไหม้
ไปไงเนี่ย
ไหม้
มึงไม่ใช่กลัวมึงไม่ใช่เริ่มกลัว
โอ้ชนตูด
กลัวได้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เครื่องจะพังแล้ว
อาจจะมีทางออกหนี อาจจะมีทางหนีทางอื่น
โอ้ยล้อเสีย
เปิดด้วย
โอ้ เอ้าเครื่องพัง ใช้ไม่ได้แล้ว
น่ากลัว เร็วเร็ว เร็ว
กระโดดไปไม่ได้เหรอเนี่ย What the
อุ้ย ไม่ทำอะไรวะเนี่ย
ทำไงอะ
ไปได้ไม่ได้ไปได้วะ
โอ้ โอ้ no
อะไรวะเนี่ย
เครื่องพังแล้ว รอให้มันมาชนนี่ได้ไหมเนี่ย เออ
อุ้ย ไอ้สุด ตายที
เออ ฮะ อุบัติเหตุที่ Square กับ Public Tell that night cannot be recover กู้คืนภาพไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราว่าเกิดอุบัติเหตุ ยามคนนี้ก็ไม่สามารถอธิบายอีเวนต์นี้ก็ได้ ก็คือแบบอธิบายไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว final right block of it record
ที่ผีรถไอ้สัสเลย
จบภายใน15 นาทีโอ้โห มีเครดิตด้วย
Refund ได้เฮีย จบภายใน15 นาที refund ได้
อืม นึกว่าจะ ตอนซื้ออะตอนนั้นอะนึกว่าแบบเออมันจะเป็นเกมผีทั่วไป นี่หืม อ๋อกดกากบาทออก เฮ้ยแต่มันสามารถเล่นย้อนกลับได้อะก็คือเล่นใหม่ได้ Reset Save File มันมี Extra ด้วยวะ Bonus Mode คืออะไร Take it out อ๋อ กลายเป็นว่าเรามาเล่นเป็น ฆาตกรแทน
คุณเอ็กซ์ต้าด้วยมีทำไมก่อนเลย เหี้ยอะไรเป็นคนขับรถอ่ะ เฮียอะไร
อะไรวะ ต้องชนให้มันพัง
ดูเฮียอะไรวะเนี่ย
เออ เก็บไปดีก็งี้แหละเอาเชือกออกไม่ได้อีก
อินดี้เกินนี่เนี่ย
เดี๋ยวมันจะออกไปแล้ว เอาคว่ำ พวกมันรอดไปได้ แต่นะรถมันจะเริ่มจากทางขวา ไม่มี เพราะ เออคว่ำคว่ำ เอาเฮ้ยเฮ้ย
เออแปะ อ้าวฮะตะแคง
เหี้ย
ควันขึ้นละควันขึ้นละ
อืมไปไหนไม่ได้คว่ำอย่างนี้ละ เอา
อ้าวไปไหนไม่ได้ทั้งคู่
โบะเออพัง พังจะไปไหน <laughs> ไปด้วย <laughs> คิดอะไรเนี่ย
ออก
โอ้โอ้ เฮ้ย ไปไหนไปไหนหนูจ๋า ควันขึ้นแล้วนะ เอา
แต่
ชนเองนะ ไม่มีใครเห็นเยี่ยม What the fuck
ไม่มีคนเหลือ
อ่า โบนัสบทก็แค่นี้
โอเค
<laughs> โอเคโอเคก็ถือว่าจบกันไปนะใครสนใจก็ลองซื้อมาเล่นฆ่าเวลาได้นะแต่ส่วนผมก็ refund นะครับ
ดีฟานดี
หรือจะเก็บไว้ดีวะโอ้ก็ไม่มี value อะไรที่ต้องมาเล่นซ้ำอยู่ดีหรือเปล่า <laughs> โอเค
เออ